สวัสดีค่ะ นะคะมาดูทีนี้คาบที่แล้วค่ะ เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง ข้างขึ้นข้างแรมก่อนที่จะมาข้างขึ้นข้างแรมเราเรียนเรื่องอะไรไปนะ ก่อนที่จะมาเป็นข้างขึ้นข้างแรมนี่เกี่ยวกับอะไรนะ ข้างขึ้นข้างแรมนี่เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับดวงจันทร์ทบทวนก่อนดวงจันทร์ มีอะไรบ้างดวงจันทร์เป็นยังไงบ้าง ที่ทราบอยู่ตอนนี้ที่มีข้อมูลอยู่ดวงจันทร์เกี่ยวกับดวงจันทร์ มีแสงสว่างในตัวเองไหมคะ ไม่มี ยังไงอีก ไม่มีแสงสว่างในตัวเองขึ้นทางทิศไหน
ควรเก็บนาฬิกา
หมุนนั่นคือหมุนที่ลูกพูดตอบครูมานั่นคือหมุนควรเข็มนาฬิกาจากทิศตะวัน ตกไปยังทิศตะวันออกแต่เวลาขึ้นล่ะดวงจันทร์ขึ้นทางทิศไหนตกทางทิศไหน เวลาขึ้นเมื่อกี้ที่ตอบครูมาคือมันหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกแต่ ยังไงขึ้นทางทิศไหน ดวงจันทร์ ดวงจันทร์จะขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ไปตกทางทิศตะวันตกเช่นเดียวกับการขึ้นเหมือนกันเลยค่ะกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็เหมือนกันขึ้นจากทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกแต่ครูบอกแล้วว่าในขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกดวงจันทร์ก็ตกทางทิศตะวันตก พอดวงอาทิตย์ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดวงอาทิตย์ตกปุ๊บดวงจันทร์ก็ขึ้นต่อ นึกออกไหมคะดวงจันทร์ก็ขึ้นต่อทางทิศตะวันออกนะคะทีนี้สังเกตเห็นไหมว่าดวงจันทร์ขึ้นตอนไหนที่เธอเห็นอะ เธอจะเห็นดวงจันทร์ตอนไหน5 โมงเห็นแล้วดวงจันทร์ และเห็นตอนไหนอีกได้บ้างดวงจันทร์6 โมงเห็นตอนไหนอีก1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มกลางคืนใช่ไหมคะทีนี้ ลักษณะของดวงจันทร์แต่ละคืนเหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันล่ะ เพราะอะไรที่มันไม่เหมือนกันกันดวงจันทร์แต่ละคืนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างที่ลูกสังเกตเห็น
บางวันก็ บางวันก็ไม่เต็ม
บางวันก็ไม่เต็มหมายถึงดวงจันทร์ใช่ไหม บางวันก็ไม่เต็มถ้ามันไม่เต็มมันสีอะไรอะ
สี
สีดำสีเทา มองไม่เห็นเลย
ค่ะ
ถ้าแสดงว่าถ้าออกไปกลางคืนตอนนั้นคือ ข้างนอกจะมืดหรือสว่าง มืดเป็นยังไงอีกเร็วมองเห็นยังไงอีกเพื่อนบอกว่ามอง ไม่เห็นดวงจันทร์คนอื่นมองเห็นดวงจันทร์เป็นยังไงบ้าง
เล็ก
เป็นเสี้ยวเล็กๆเอาใครมองเห็นเป็นยังไงอีก
ตัว
ครึ่งดวง
เป็นตัว
เต็มดวง เต็มดวงจะมองเห็น วันไหนได้บ้างเต็มดวง
วัน เพ็ญ
ขึ้น15 ค่ำ ถ้าขึ้น15 ค่ำ เต็มดวง วันไหนได้บ้างที่จะสังเกตเห็นขึ้น15 ค่ำ วันเพ็ญวันลอยกระทงถูกไหมคะวันลอยกระทง วันลอยกระทงทีนี้ สาเหตุที่ดวงจันทร์แต่ละคืนนะคะมันแตกต่างกันบอกไปแล้วว่าดวงจันทร์มีการโคจรรอบอะไรคะ
โล
โคจรรอบโลกในทิศทวนเข็มนาฬิกาจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกในขณะที่โคจร รอบโลกโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ก็โคจรรอบโลกนะคะดวงจันทร์ใช้เวลากี่วันในการหมุน
30
กี่วันคะในการที่ดวงจันทร์จะหมุนรอบโลกหนึ่งรอบให้ครบหนึ่งรอบ30 วันหรือ 29.5 วันนะคะหรือประมาณ30 วันที่ดวงจันทร์ใช้เวลาโคจรเนี่ยค่ะ โคจรรอบโลกครบทีนี้ทำให้คนบนโลก ถูกไหมคะทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืนมีรูปร่างเป็นยังไง มีรูปร่างเป็นยังไงคะ ไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันแต่ละคืนก็หมุนไปหมุนไปหมุนไปแต่ละคืนนะคะ ดวงจันทร์นะคะจะได้รับแสง จากดวงอาทิตย์แค่ครึ่งเดียว นะคะแค่ด้านเดียวนะคะทำให้คนบนโลกเนี่ยเราที่อยู่บนโลกเราจะมองเห็นดวงจันทร์แต่ละคืนที่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันวันนี้ให้เตรียมอะไรมานะคะ โอริโอเอามาทำอะไรทราบไหม ทำข้างขึ้นข้างแรมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกกระดาษก่อน กระดาษแผ่นนี้นะคะหัวข้อถือว่าปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมสิ่งที่ลูกเตรียมมาวันนี้ก็คือเป็นขนมนะคะโอริโอหรือบางใครมียี่ห้ออื่นบ้าง นะคะ มีสอดไส้ครีมถูกไหมลูกแล้วแต่ใครจะเอาสีอะไรมาก็ได้ระบายสีโลกแล้วก็มี พระอาทิตย์นะคะแล้วก็จัดการทำปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนะคะอุปกรณ์ที่จะใช้เดี๋ยวมีสีไม้ถูกไหมลูกจะต้องระบายอันนี้มี ไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดเดี๋ยวเอาไว้ช่วยในการทำ อะไร เอาครีมออกนะคะ กี่วันคะ5 วันข้างแรมกี่วัน ข้างแรมก็15 วันนะคะข้างขึ้นก็จะขึ้นตั้งแต่ขึ้น1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำจนไปถึงขึ้น15ค่ำถ้าขึ้น15ค่ำดวงจันทร์เป็นยังไง เต็มดวงต่อไปแรม1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำพอไปถึงแรม15ค่ำเป็นยังไงอีกคะ จับดับจะมองเห็นไหมคะเห็นแสงไหมมองไม่เห็นแสงนะคะทีนี้ข้างขึ้นข้างแรมนะลูกมันจะบอกถึงวันพระได้ด้วยนะคะจะบอกถึงวันพระได้ด้วยวันพระนะคะจะตรงกับใน1 เดือนก่อนมีวันพระกี่วันทราบไหม
4 วัน
4 วันนะคะใน1 เดือนจะมีวันพระ4 วันแล้วทราบไหมว่าวันพระตรงกับวันขึ้นอะไรแรมอะไร ทราบไหมคะ ใน4 วันนี้ลูกใน4 วันนี้จะมีวันพระอยู่คือวันขึ้น8ค่ำ นะคะที่วันพระจะตรงกันนะขึ้น8ค่ำ ขึ้น15ค่ำ แรม8ค่ำและแรม15ค่ำนะคะถ้าตรงกับขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำแรม8ค่ำและแรม15ค่ำจะตรงกับวันพระนะคะตรงกับวันพระ นะคะทีนี้
ดวง
ดวงค่ะไปอีก
9 ค่ำ 10 ค่ำ 11 ค่ำ 12 ค่ำ 13 ค่ำ 14 ค่ำ 15 ค่ำ
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่ดวงจันทร์ใช้เวลาเคลื่อนที่เนี่ยนะคะ หมุนเร็วมากเลย
เร็วเร็ว
ดูทางกลับ เนี่ยตอนนี้ถ้าเธออยู่บนโลกเธอจะเป็นยังไงแล้ว
ตีลังกา
ฮะ เธอจะเป็นยังไงนะตอนนี้ เวียนหัวแล้วตอนเนี้ย เหมือนในหนังเลยเห็นไหม
ตอนนี้ผ่านมากี่ร้อยปีแล้ว
ถ้าเธออยู่บนโลกตอนนี้เธอเป็นยังไง